ได้แล้วได้แล้ว จังไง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 
น่ากิน
โอ้ฮอทาดารามาอยู่ครับคุณไปเอาจิ๊บเขาโอ้
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่หนึ่งสองสาม อืม อื้อหือ
บอ
สวัสดีครับ แซ่บป่ะนี่ข้าวจี่แซ่บพี่เนาะ เอาสาวขายปลาท่องโกแซ่บๆครับร้านนี้ สวัสดียามมื้อเช้าที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครบ้านผมเองนะครับ กะอันนี้เป็นตลาดยามมื้อเช้านะครับ ตลาดยามมื้อเช้ากับพ่อค้าแม่ค้ากับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาค้าขายกันแล้วนะครับปิ้งไก่ ปิ้งข้าวจี่นะครับปลาท่องโกกาแฟโบราณ มีอยู่ในตลาดแห่งนี้นะครับช่วงเช้าๆมาใช้บริการได้นะครับในอยู่แนวกินช่วงเช้าๆปกติก็จะมีพวกปิ้งป่ามื้อนี้ปิ้งป่าบ่มาแล้วก็ผัก พืชผักนะครับท่านยาหารต่างๆนะครับ มาซื้อได้เลย ปูป่านะฮะกะทึกบรรจงเลี่ยง รอรับพ่อค้าแม่ค้า มารับซื้อแล้วก็ เอาไปขายต่อนะครับอยู่ตลาดแห่งนี้แหละนะครับ ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะฮะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะฮะ สาวๆจังซีสิพลาดบ่ได้เลยกับเซิงกาแฟ กาแฟอาราบิกา น้ำตาล 0%ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว รสชาติกลมกล่อมนะครับ สดชื่น นมัสการครับผม เงียบมากเลยครับ ยังมื้อเช้านี่ครับประมาณ6 โมงกว่าๆ6 โมงเกือบ7 โมงนี่แหละครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเมฆก็ รู้สึกมื้อนี้ไม่มีฝนแน่นอนนะครับน่าจะใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เดี๋ยวผมขี่จักรยานนะครับเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน น้ำตอนนี้ก็ กำลังจะลดนะ อันนี้เป็นสะพาน ข้ามน้ำ โอ้รถขนปูน ขนปูนมาแต่แขวงข้ามม้วนไปเลยนะ ห้อย
เฮ้ยบัง
ปิ้งไก่เจ้าเก่าฮะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับปิ้งไก่เจ้าเก่า
สวัสดีครับผมสวัสดีโอ้
เอาสวัสดีครับ ท่านผอ.มีข่าวมาถือเลขบ่ครับ <laughs> เอาครับโชคดีครับโชคดีพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่ครับพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่
มาคุณมือ
ท่านโบมาสุมือท่านผอ.เคนะฮะเอานี่เป็นร้านไก่นะครับร้านไก่ที่ แซ่บแซ่บเลยนะฮะเป็นไก่ขายเป็นตัว เดี๋ยวเราจะต้องอุดหนุนนะฮะอุดหนุนด้วยเดี๋ยวเอา อุดหนุนจากปิ้งนี้ก็ได้เอาเงินมาบ่พอ โอเคซุกแล้วบอกอันนี้นะ
เอ่อเอ่อเฮิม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 
นิดนึงนะ เฮิมเฮิมใช่ไหมเฮิมเฮิมไม่เอา
เฮิมเฮิม ช่ำช่ำ
<laughs> เฮิมเฮิมไม่เอา
ภาษาไทยก็ช่ำช่ำ
โอ้อันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นปีกมันฮะปีกมัน
ภาษาลาวบ้านเฮาก็เฮิมเฮิม
คอมัน อันนี้เป็นขาไก่นะฮะ
ใช่
อันนี้กับปีกไก่ปีกไก่ถ้าจะได้เป็นตัวก็มีบริการเป็นตัวเดี๋ยวนี้มีมกอย่างแน่นี่
หมกหน่อไม้หมกไก่
มกหน่อไม้กับมกไก่เนาะ สวัสดีครับผู้แจ็คครับวันนี้มาเสาร์ครับ กะบรรยากาศก็จะคลาสสิกอย่างนี้แหละครับเงียบๆครับ เป็นอำเภอน้อยๆนะครับถ้าบอเดินทางตั้งใจเดินทางมากะ สิบ่ได้มาเลยแหละครับเพราะว่ามันหมู่บ้านอำเภอ ติดถนนแบบเส้นหลักๆเลยนะฮะเป็นอำเภอแค่ ทางผ่านซื่อๆครับเป็นอำเภอที่แบบต้องเลี้ยวเข้ามานะฮะ ถ้าใครจะมาคำชะโนดทางเส้นนี้ก็โอ้โหต้องผ่านเส้นนี้ 100% เลย ตอนนี้ร้านค้าก็ยังปิดกันอยู่ฮะ นี่ยังปิดกันอยู่ยังถือว่าเช้าอยู่ครับ6 โมงกว่านึงครับ ผมนึกว่า7 โมงแล้วยังบ่ฮอดนะฮะพระอาทิตย์ออกมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวก็เข้ายามหนาวแล้ว พลาดไม่ได้เลยอีกร้านหนึ่งนะครับก็คือร้านข้าวต้มนะครับร้านข้าวต้มโจ๊กโจ๊กแม่จ๋านะฮะโจ๊กแม่จ๋า
มาได้ไงคะเอามาแล้วบักนั้น
คุณอ่ะ ยัง
เออมารายงานโตดู
ร้านมาบ่
เอ
อ๋อใส่ไข่เข้าไปด้วย
้ย มาแต่ฟังพุ่นมาแต่ฟังซ้ายพู
โจ๊กนะสาวๆครับ โอ้มาจากทางสปป.ลาววะ
น่านี่น่ะ
โอ้สบายดีสบายดีเอายังบ่ สั่งแล้วเนาะคุณอ่ะโอ้สั่งแล้ว มาจากทางสปป.ลาวมาจากทางเมืองไหน
เมืองไหน
โอ้ยอยู่บุรีคำไส้นี่ปากกระดิ่งบ่ บ่ไปเที่ยวบุญโพธิ์เจริญบ่ สิไปอยู่ได้ในมืออื่นนี่บุญโพธิ์เจริญนี่ <laughs> โพธิ์เจริญโพธิ์สีเอา ไปกินกันเด้อบัดนี้อีหยังนี่อันนี้น่ะ
ไม่รู้
เอามีน้ำบ่โอ้มีไข่ลวกน้ำอ๋อ
มี
เดี๋ยวต้องสั่งเดี๋ยวค่อยสั่งกันได้กินอันนี้ให้เบิดก่อนปลาได้ละเฮา พริกไทยกับ นี่เลยครับ เป็นโจ๊กที่ เปิดมาโดนแล้วครับเปิดมาโดนเก่าแก่ในอำเภอบ้านม่วงเลยช่วงเช้าๆมาก็แวะมาซิมเบิงได้ครับเด้อ ผมจะใส่น้ำส้มกับพริกไทย2อย่างครับอู้ ใส่ไข่พร้อม เดี๋ยวมันจะเสียบท้องมาเนาะ เบิ่งกันครับโอ้ไข่ครับไข่ 1 2
แล้ว
แวะกันมาเลยนะครับเมื่อกี้พาไปเลาะบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับงดงามมากๆเลยนะฮะบรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านนอกบ้านนอกบ้านนานี่คือเมนูของเฮามื้อนี้นะครับเฮาจะกินกันนะข้างหลังกล้องทักทายดิ
สบายดีจ้า
น้องพัฒนายังอยู่ครับยังอยู่ยังโบเมอร์ยังโบเมอร์เมื่อเช้านี้เพิ่น
มึงว่าง่ายเลยเนาะ
ตื่นตี 4 ตี 5เฮาบ่ได้เฮาก็เลยเอาขอตัวออกไปผู้เดียวก่อนนะครับมื้อนี้เฮาจะเอ็ดเมนูนี้ครับไก่นะครับแต่จะเป็นไก่อย่างไก่ปกติช่วงที่เขาเอ็ดหน้าแล้วมันจะมีฟางมันบ่มีฟางเขาก็เลยใช้แบบว่าไก่อบปี๊บนะครับตั้งเตาไฟซื้อกับพ่อแล้วนะฮะมาเอามามักกันครับ
อืมดู
เอาได้น้ำมักนะครับจากร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนาวัดศรีสะอาดอะไรของพี่
อ
อือสพี่ออสพี่ออส
มพี่ออส อืมแล้วพี่ออส
อันนี้เป็นน้ำมักไก่ เราจะเทลงไปเลย
อ๋อ เออ
นี่น้ำมักไก่แบบสำเร็จรูปเราให้มา
อื
นะพอดีไปซื้อไก่เฮิรนเพิ่นนั่นแหละแต่เฮาเพิ่มความเผ็ดวะ
ม อ๋อบอก เพิ่มก็ได้เพิ่มก็ได้
เพิ่มความเผ็ดบ่โอ้โอ้โอ้ถ้าจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกเข้าไปนะครับ
เออ เฮีย โอ้ย
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมันจะเผ็ดหลายนะฮะนี่นะฮะเพิ่มความเผ็ดต่อจากนั้นเพิ่มความแซ่บนัวเข้าไปครับเราเลือกใช้
เนาะ
ปลาปรุงสำเร็จนะครับเอาให้มันมีกลิ่นเนาะเอาให้มีกลิ่นเนาะ
แม่นหอมหอมปลาแดกปลาร้า
มีกลิ่นจังหน่อยเนาะ บ่จังหน่อยละลายอยู่ด้วยนี่ พอ
อ่า
ให้มันมีกลิ่นปลาแดกเสร็จแล้วเขากะ ขยำมันเริ่มไปเลยครับ มันจะได้ความเผ็ดจากนี้ฮะจากพริกนำจากพริกนำแต่น้ำหมักเข้านี่ก็สำเร็จรูปแล้วนะครับโอ้ยหมักเข้าไปเลยครับหมักเข้าไปเลย หมัก นี่โกยเข้ามอง
<laughs> อืม
ก้นมานี่ โกยเข้าไปโกยเข้าไปเวลา แบบย่างแล้วน้ำมันจะออกมา
หอมเนาะ
น้ำซุปมันจะออกมา น้ำที่มันหยดลงมานะ เอาละครับโอ้โห โอเค เดี๋ยว มักนะสูตรมักครับสูตรมักเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนี่ผมจะเจาะหัวไว้นี่ครับเจาะหนังมันเอาไว้แล้วก็นี่ฮะเจาะหนังมันเอาไว้กับเท เครื่องมักเข้ายัดเข้าไปเลย เพื่ออย่างเพื่อมันจะได้อบอวลอยู่ในผิวหนังของไก่ มันจะได้เข้าไปข้างในเลยฮะเวลาไปย่างอะนะ
อืม
มันจะได้นุ่มทั้งสองเขาจะยังซีทั้งสองฝั่งเลย นี่ จักน้อยแง่ไปจักน้อยแล้วก็ตักน้ำอยู่สิครับ นี่ฮะตักน้ำแล้วก็ยัดลงไปเลย ยัดลงไปเลยมันสีได้เนาะ สีได้น้ำหมักดีก็เอามาหมักแต่ข้างนอก
เนาะ
มันเข้าไปข้างในน้ำนะ เอาจะได้กระทาซิมเบิงเด้อ
อืม
ทาซิมเบิงเด้อแม่เด้อคุณนะยังกล้องไปให้เราเบิ่งหน่อย
กินไปเลย
ซิมไก่อบ
อ๋อ
ปิ๊บ
แซ่บบ่
แซ่บแน่นอน
โอ้รับประกันเข้ามาเอาละครับเอสอยู่หน้าบ้านเลยครับเอสอยู่หน้าบ้านเลยเพราะว่าอย่าง ไทยธกสเขามาเอาเงินเขาจะได้หิวน้ำจะได้ขายตัวละพันคุณมากกันเต็มเลยครับ
เออ ไปนะวู้
มื้อนี้เขามาเอาเงินนะฮะเอาเงินหมื่นก็
เนาะ
ยังฮอดมื้ออื่นเพิ่นละมื้ออื่นมันสุกร์เอามา ต่อไป เจ้าเคยเห็นปะนี่เขาจะใส่ขวดนี้ขวดนี้จะใส่น้ำเอาไว้
อืม อ๋อ
จากประมาณนี้จากประมาณนี้เพื่อบ่ให้มันแตก
อื
เพื่อบ่ให้มันแตกนะเสร็จแล้วก็เข้ากับเอาวางไว้นี้
ม คักแท้
วางไว้นี้วางไว้นี้เสร็จเข้าเอาไก่เฮามา
<laughs> อ๋อ
เอากับเอาไก่เฮาแล้วก็
มอง
เสียบกันไปได้ดากมาเลย
มันเนาะ เออ
โคตรเสียบดากไปเลยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ตั้งมานี่อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
โหคักแท้
เบิ่งกันเลยหมุนหมุนเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเอาเบิ่งใกล้ๆเอากลางๆเอากลาง
โอ
นี่หมุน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 เบิ่งนะพุทธแสงบ่มี
้ โอ้คักแท้
เจ้าโอเค เดี๋ยวยังสีจะหมุนให้เบิ่งเอา
เออ
หมุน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  หมุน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  ฮ่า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  โอเค ยกเข้าไปครับตรงนี้ถ้ายกเข้าไปตั้งตรงนี้เลย ตึง
โอ้ คักแท้
เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้
ปี๊บ
ข้านเท่าพ่ออยู่ ปิ๊บ ปิ๊บนี่ก็เฮาก็ทำความสะอาดแล้ว ปิ๊บกับพุ่มลงไปมันจะได้ปิดแล้วปิดได้1 2 3 1 ชั่วโมงเดี๋ยวถ้าอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงไก่อบปี๊บปกติจะอบฟางหาฟางบ่มี เดี๋ยวเขากองนำกันก้อนนะครับสบายดีน้องปรารถนาสบายดี ตอนนี้จะไปใส่ถือกระเป๋ายังนี่ ถือกระเป๋าสีลงทงลงหน้าวะนี่ก็เป็นเมนูที่ไอ จะแนะนำนะก็เคยบ่เคยกินแน่นอนเนาะ บ่เคยกินแน่นอนก็ไก่อบปิ๊บนะฮะไก่อบปิ๊บ อาจจะใช้เตานะครับ ดันความร้อนขึ้นเข้าไปไว้ในปิ๊บปิ๊บนี่ก็จะอบอยู่ข้างใน เพิ่มความร้อนไปเรื่อยๆไก่ก็จะเริ่มสุกขึ้นแล้วก็จะเริ่มเหลืองกรอบแน่นอนและเราก็จะได้กินน้ำปรุงมันน้ำปรุงจะตกลงไปอยู่จาน รับรองถ้าชิมเบิ่งเอาข้าวเหนียวจำฮ้อนๆจำแซ่บแน่นอนเลยนะฮะ
จำเบะจำเบะ
เอาโอเคทายจังหน่อยเด้อไปหน้าก่อน ไปหน้าวะ
คืออยู่เลยล่ะ
ครับน่าจะ มาเครื่องทางแล้วนะครับเดี๋ยวไหนคอตรวจสอบก่อนจังหน่อยนะครับมาเปิดเบิ่งว่าระดับความสุกนี้อยู่ประมาณ เลเวลไหน อันนี้มีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนอันนี้ใหม่ครับเพื่อให้ นี่ฮะ เปลี่ยนภาคของนี้ใหม่เพื่อให้ไก่มันสุกไวขึ้นนะฮะ กับเปลี่ยนแล้วกับสุกไวขึ้นอีหลีโอ้น่ะอยู่ในขวดนะเดือดเลยอ่ะ เดือดเลยอ่ะเอารออีกครับ น่าจะได้กินใกล้ๆนี่แหละอีกครึ่งชั่วโมง
<laughs> น่ากินมาก
กรอบนอกนุ่มในแน่นอน ได้แล้วได้แล้ว มาบัดนี้ โอ้ยโทษเบิ้งเด้อ วันนี้ฮะมาดูกันนะครับเบิ่งกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงไก่เฮานะฮะน่าจะ ฮอต ฮอตเต็มที่แล้วนะครับเต็มที่แห่งความสุข1 2 3จังไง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 ้
โอ น่ากิน
โอ
ป้า
โอ้เฮาว่ามันน่าจะสุกนะ
เหลืองอ้อยห้อยเลย
เจ้าว่าสุกบ่
สุกแน่นอนเขาอะ
มันยังเดือดอยู่ตรงนี้
เนาะ
ตุ๊บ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 อยู่ สุกนะเฮาวะ
สุกอยู่แล้ว
ไหน
เพราะว่าน่าสุก
เบิ่งดู เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆเบิ่งรอบๆน้องปาดเข้าไป อยู่ในเฟรมเป็นยังไง นี่ก็เป็นเธอแรกของเพิ่นที่จะได้กินไก่อบปีบนะแต่เขาว่าข้างเทิงนี่มัน
น่าจะบสุกของเธอ
ข้างเทิงโอ้สุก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 เบิดสุกเบิด
แต่ก็มันก็ยังเป็นซีนแดงๆอย่างเงี้ยมันเนาะ
แต่ บ่แดงบ่แดง
งงเลย
ที่มันแดงก็คือน่าจะเป็นพวกข้าวเครื่องเทศใส่เข้าไป
อ๋อ
นะโอเคเอาน่าจะ เรียบร้อยแล้วเนาะ นะ ถ้าเบิ่งเนาะเขาว่าน่าจะได้แล้ว สุกเบิดนะเขาว่า โอ้มันจุนแห้งแบบปาด แห้งเบิดหรอ เอาเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็
กินก้อนกันนะ
จะลองซิมเบิ้งฮะ
กินก้อนกันนะ
เอาไหมเอาไหม กินน้ำกันได้
เอาเลยเอาเลย
ไม่แล้วไม่ร้อนมันความร้อนมันความ เดี๋ยวมันความมันจะความมันจะความอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าความบ่ได้กินกันเลยได้เหนียว เอา
โอเค
เดี๋ยวเอาลงก่อนไหม
มา พาเอาลงเนาะเดี๋ยวให้คุณยายชิม เออ
เราจะเอาลงก่อนนะครับเบิ้งแล้วมันน่าจะสุกแล้วนะฮะ
เนาะ
มาต่อไปเฮาก็จะย้ายอันนี้มาไว้นี้ เบิ้งดูมันจะปีนบ่ เดี๋ยวคอยกัน
<laughs>
ปิดมาปิดมาเอา
โอ้
วิธีย้ายเท่ากับนี่เลย สองอันนี้เสียบเลย
เสียบ
แต่ก็ระวังนะ
ระวังแก้ว
1 2 3 4 5โอ้ออกมาแล้ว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 โอ้ไก่หนึ่งตัวนะครับหอมๆเลย
ยาตะแก้วอะไร อุ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เอามาเบิ่งกันนะว่าข้างในมันสุกบ่
ห้อยๆนะ
ข้างในมันสุกบ่ อุ้ย
โอ้
สุก
สุกเนาะ
สุกเบิดเลย
โอ
สุก้สุกอันที่จะว่ามันบ่สุกเดี๋ยวเขาเบิ่ง
เนาะ
เดี๋ยวเขาเบิ่งมันพี่เบิ่งก็ได้คุณอ่ะสุกก็สุก้อีกโอ้ยโคตรสุกเลย
โอ สุกกว่าครับสุก
โคตรจะสุกเลยครับเอาพอเบิ่งรถนี่
อืม
จอเบิ่งนี่ ยังไหน ได้บ่
ได้
โอเค เอาเดี๋ยวให้น้องปาดยกเข้าไปเจ้ายกเข้าไปไป
เอาบอกเอาค่ะ
ยกเข้าไปยกเข้าไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมุนหมุนมันก็ยึงเดี๋ยว หมุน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  หอมมะ
โอ้หอม
ไป เข้าเสาเฮากินเที่ยงเลยมื้อนี้ โอเคครับมา มื้อนี้เฮากับมีนี่ครับ ตำบักหุ่งนะตำบักหุ่งตำบักหุ่งน้ำนะฮะตำบักหุ่งอันนี้เป็นตำป่าเดี๋ยวให้น้องป้าแกะตำป่าเลย
ตำบักหุ่ง เนาะ
ตำป่ามื้อนี้เรียกน้ำย้อยกันในจังหน่อยโอ้โหเดี๋ยวไหล50 บาทได้เนี่ย
ป้าค่ะคือหลายแท้
50 บาทได้เนี่ยป้า
หลายแห้ง
50 บาทโคตรหลายเลยนะครับ
อืม
กับเมนูไก่เดี๋ยวต้องเอื้อนใจม่วนมานำเรียกคุณแม่มาด้วย โอ้ฮอทาดารามาอยู่กับคุณไปเอาติ๊บเขาโอ้ ติ๊บเขาจากปากสั้นเนี่ยนะติ๊บเขาจากเมืองปากสั้นเนี่ยนะนี่ เอาน้องปาด
ค่าตัวแพงเด้
เดี๋ยวมันมีตัวนี้นะนี่นะเดี๋ยวมันมี
น้ำลาด
น้ำลาดเดี๋ยวสิ
เนี่ยให้ไก่ช่ำ
น้ำลาด เฮ็ดให้ไก่มันฉ่ำเนี่ยมีน้ำลาดด้วยน้ำลาดก็คือน้ำออกมาจากไก่อะไรเอาจะลาดลงไปเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอด ลาดให้มันฉ่ำน้ำมันไก่อะไร
ๆน้ำมันไก่
เอา เสื้อหนังคุณแม่นั่งก่อนนะ
เสิร์ฟเลยคุณยายนั่งเลย
อยากเข้าขนาด
ฮะน้องบาทนั่งซิมเลย
นั่งกินข้าว
อืม
ขออนุญาตนั่งคุณยาย
เอา เมนูมื้อนี้กับท่ากัน เป็น2 ชั่วโมงก็ได้เด้
ห่วย
นะ
โดนเติบ
2 ชั่วโมงเลยนะ
อืม
กับ อันตำบักหุ่ง50 บาทเบิ่งโลดปากใหญ่หนึ่งครับหลายหลาย
หลายแห้ง
กินไม่ได้
ซิม
ซิมไก่ก็พอยายเอออ่ะ
ซิมซื้อ ซิมซื้อเอา
โอเป็นยังซิมไก่มันกินตำหุ่งกันเลยนะ
ให้คุณแม่ ซิม คือได้อย่างมากก็ที่ให้แต่เราซิมมาละ
จบแท้เนาะ
<laughs> จบแล้ว
ให้เราซิมก่อนตลอดเวลาเลย
เลยมักตัวใดก็ได้
เอา ก็เลือกเอาส่วนที่แซ่บที่สุด เลือกเอาส่วนที่แซ่บที่สุดเอานั้นอกมันน่ะ
ที่มันอ่อน มันกินง่ายมองนี้
อกมันกินง่าย
อืม
นี่
จิกใส่เวลาจิกหน่อยนิดนึง
น้ำซุปน้ำซุป โอ้เฮาบ่ได้
มันหอน
ความจริงต้องกินกับอันตำหุ่งแต่เรากินตำหุ่งบ่ได้เอาบ่ต้องก็ได้เป็นตะเพ็ด
เปล่าก่อนก็ได้ แม่ ค่ะว่าเป็นยัง กินเลย
ยังไง
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่ แม่นบ่ต้องให้ปาดเอาปาดถามมึงดู
แซ่บแซ่บ
ลองมึงดู
เอาบ่
สิแซ่บที่คือเราเว้าอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บอยู่ ปิ๊บ อ่า
ค่ากินจะว่า2 ชั่วโมงเนาะ
โอ้ย2 ชั่วโมงเพื่อสิได้กินโอ้ยเอาเป็นจังได
แซ่บเนาะ
นุ่มปะ
น้ำนัวมันเข้ามันซีนเลยอ่ะ
น้ำนัวเข้าซีนด้วยเนาะ
แซ่บนัว แซ่บเนาะ
เอานี่คำที่สองอันนี้เอ้ยม่วนกินกินโอ้โห กรอบถ้าเป็นหมูหันมันก็จะออกกรอบๆเลยแหละนี่แต่เบื้องเรา
อืม
แล้วก็
ซุกแน่นอนซุก
แม่เดี๋ยวเข่าแซ่บ
ไม่ได้กินข้าวเด้อ
เอา
ข้าวเหนียว
ในเขา
กับปิ้งไก่
เหนียวน้ำตาลเนี่ยนั่นน่ะน้ำตาลสูงเนี่ย
ข้าวเหนียวใครว่าน้ำตาลเป็นข้าวเหนียว
แม่นบอก
ใช่ อืม
น้ำตาล
อืมข้าวเหนียว
แอนติเบิ้งยังไงกับเข้าเนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวสิกินเบิ้งเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
แซ่บตามคำที่เพิ่นบอกบอนะชิ้นนี้ชิ้นนี้โอ้
เอาขามันนะแขก
ฮ่าฮ่า
หวานเลย
เบิ้งควันเอาเลยครับเขา
แขก
ต้องลวกทางนี้ไหมนี่เขามีน้ำมันมันฮะ
เอาแขก เอาขานี่
โอ้
โอ้แล้วเออบ่
ขานี่บ่
เออ
ต้องเอาตัวนั้นละตัวนี้ดีกว่า
เอา
อ้ำ
หนึ่งสองสาม
อืม
อืม อือหือ
ฮ้อนแน่
อ๋อแน่ ตายไม่ตายมันนี่
อืม
โอ้ อ่ะ หย่ำก่อนเนาะ
มันเปื่อยเลย
แม่
อ๋อ
เปื่อยเลย
ไอ้เปื่อยกระดูกแบบกระดูกหลุดออกเลยอ่ะ หลุดออกเลย
เนาะ
โอ้ได้ครับ เอาเอสแซ่บอยู่ต้นนี้เนาะ
อืม
ได้ครับได้ครับ
เป็นแล้ว
ขา
บ่บ่
ไม่เอาบ่ไม่เอาบ่
บ่
บ่เนาะ
เอ๊ะบ่เป็นอัพ
เอาน้องป้า เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
โอ้ย สลบเลย
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
อืม
ลองเบิ้งลองเบิ้งกัดขาไก่
ฮ้อนอยู่ด้วยเหรอ บอส
พอนที่
อืม
โอ้หลุดมาเลย
อืม
เอามันเพราะว่าเนื้อมันละลายมันยุยมันนุ่มอ่ะเนื้อมันนุ่มมากเนื้อมันนุ่มนะ
แม่
อีปี้มันกันเด้อ
เอาเลยไหม
เอาเลยยายลุย
พบมาให้เจ้ากินนี่แหละ กินให้อิ่ม
อืม
อืม
กินให้อิ่มเด้
อิ่มไปแล้วจบเถอะลูกก็ได้
อ กินอิ่มเสร็จแล้วก็ไปนอน
จบเถอะลูกก็ได้มันแซ่บๆให้แม่
โอ้ยบางทีมอเตอร์ไซค์เลาะบ้านได้กินแล้วเสร็จแล้วก็ โอ้เราขี่มอเตอร์ไซค์ครับเราขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่นี่น้อยเราไปวัดคู่มือ
จิ้วจิ้ว
ไปฮอดปั๊มใหญ่ไปแล้ว
แล้วก็ แล้วก็บ่อยู่วางนะอยู่วางบ่อใด ต้องได้ขี่รถไปเล่นหาซื้อหันซื้อนี้ตามภาษานะฮะ
มื้อแลงมากระสวดมนต์
แรงมากับสวดมนต์เข้าวัดหน้าที่เราก็คือแต่งตัวไปวัดมื้อเช้าแต่งตัวไปวัดเลิกกับประมาณเกือบเที่ยงพุ่นละ ฮะแซ่บเนาะ โอเคเฮายังบ่ได้กิน
แซ่บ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 
มะฮุ่งอยู่เนาะเอาเดี๋ยวจับให้อายแน่มาสิลองกินกับมะฮุ่งกันนะ โอ้ตำมะฮุ่งตำป้า
เขาใส่หอยไม่กินบ่ได้
ฮะตำป้าตำป้าใส่ตีนไก่พร้อม
แม่ก็กินไก่ใส่หอย
อืม
ใส่หอยกินไม่ได้
อืม
แม่นคุณยายกินบ่ได้คุณยาย
อืม
แล้วที่เฮาจัดการเอง
ใส่หอยใส่กัน
หอยนั่นคือถ้ากินนะตามันจะ
<laughs> อ๋อโอเค
นั้น เจ็บตา
มาลุย
ปึ๊บ
แพ้หอย
เลยอู้
หนึ่งสองสามมีข้าวปุ้นพร้อมตำป้า
เนาะ ตำป่ารวมมิตรเลยทั้งหน่อไม้ทั้งอย่าง
อันนี้ตำป้าเลยตำป้าเลย ก็จะกินไหนวะเนี่ย
อ่า เอาตามสบายเลย <laughs> อืม
อืม อืม
ได้หลายอ่ะ
อร่อยมากเลย
ได้หลายแซ่บ
โอเคครับมากินด้วยกันครับ
ร้านเลยน่ะ
ทำนี่แหละหน้าแบงค์พี่
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากบ๊ายบายด้วย ดึงกล้องออกไปข้างหลังบ๊ายบายเห็นหน้าหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยิ้มหมดบ๊ายบาย
บ๊ายบายยายมวนบ๊ายบาย
อ๋อบ๊ายบาย
<laughs> อ๋อทำนี่เหรอ